Everything you can imagine is real ทุกสิ่งที่คุณจินตนาการมันสามารถเป็นจริงได้ ธุรกิจในยุค 4.0 แรงบันดาลใจจากสิ่งที่ชอบ การเข้าใจธุรกิจของตัวเอง เข้าใจลูกค้าและเข้าใจคู่แข่ง มีเว็บไซต์ที่น่าสนใจและดึงดูด ภาพรวมสถิติอีคอมเมิร์ซ 48% ใช้จ่ายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นตั้งแต่ช่วงโควิดระบาด ตัวเลขผู้ใช้จ่ายผ่านอีคอมเมิร์ซทั่วโลกเติบโตขึ้น 10% Surprise Pick Up คิดเป็น 40% ของการสั่งซื้อจากช่องทางออนไลน์ เทรนด์การใช้จ่ายจากสถานการณ์โรคระบาด การใช้จ่ายออนไลน์ในช่วงโควิดจะอยู่ในหมวดอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลัก ก่อนหน้าโควิดระบาดมีเพียง 9% ของผู้บริโภคเท่านั้น ที่ซื้อของใช้ผ่านช่องทางออนไลน์ แต่ในขณะนี้มีผู้บริโภค 63% ของผู้บริโภค ซื้อของใช้ผ่านช่องทางออนไลน์รวมถึง 86% ของผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ต่อไปอีกในอนาคต หมวดของใช้ในบ้านที่ได้รับความนิยมในช่วงโควิด สุขภาพ เครื่องฟอกอากาศเพิ่มขึ้น 14%เครื่องกรองน้ำเพิ่มขึ้น 23%เครื่องซักผ้าระบบสตีมเพิ่มขึ้น 46%อุปกรณ์สำหรับ work from home แล็ปท็อปเพิ่มขึ้น 34%จอมอนิเตอร์เพิ่มขึ้น 31%เซตหูฟังเพิ่มขึ้น 31%เครื่องครัว เครื่องทำกาแฟเพิ่มขึ้น 39%เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเพิ่มขึ้น 99%เครื่องปั่นเพิ่มขึ้น 53% ยกตัวอย่างแบรนด์ออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในเวลา 3 ปี The Icon Group บริษัทใช้เวลาเพียง 3 ปีมียอดรวมเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศ เติบโตอย่างรวดเร็วในปี 2564 เพียงครึ่งปี วันที่ 25 สิงหาคม 2564 มียอดขายในไทยกว่า 2,100 ล้านบาท และล่าสุดปี 2565 ยอดขายพุ่งกว่า 5,000 ล้าน บริษัทกำลังวางแผนขยายไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะเข้าร่วมรถไฟขบวนนี้ ธุรกิจระดับโลกที่มั่นคง วิธีเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ 1. ตั้งเป้าหมาย คุณต้องมีความเข้าใจว่าคุณทำธุรกิจเพื่ออะไร และคุณต้องการอะไร 2. การจัดการความเสี่ยง กำหนดงบประมาณที่คุณจะใช้ในการทำธุรกิจ และใช้งบประมาณที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด 3. เตรียมพร้อมเผชิญกับปัญหา เตรียมพร้อมด้านจิตใจในการเผชิญกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น คิดถึงปัญหาไว้ล่วงหน้าเสมอ เช่น อัตราการเปลี่ยนแปลงสกุลเงิน มีการเปลี่ยนแปลง การตรวจสอบภาษี 4. เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ บริษัทอเมซอนไม่ได้กลายเป็นบริษัทซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาภายในชั่วพริบตา การเริ่มต้นธุรกิจจากจุดเริ่มต้นจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้โครงสร้าง และกระบวนการทำงานของธุรกิจ 5. มุ่งมั่นพัฒนา ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าใด ก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อธุรกิจของคุณมากเท่านั้น 6. มุ่งมั่นทำงานเพื่ออนาคต พยายามทำให้ลูกค้าของคุณมาใช้บริการธุรกิจของคุณจากคำแนะนำของคนอื่นๆ 7. อย่าหมดหวัง คุณอาจจะพบตัวเองเริ่มไม่สนใจทำธุรกิจ หรือธุรกิจอาจจะไม่เติบโตตามที่คาดหวังไว้ หรือคุณอาจคิดว่าการเป็นลูกจ้างทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าการทำธุรกิจที่มีความเสี่ยง สินค้าออนไลน์ที่มาแรงในปี 2022 1. เครื่องสำอางสกินแคร์ 2. ขายเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ 3. อุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด 4. กล่องสุ่มสินค้า 5. Gadget หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ 6. เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและนอกบ้าน สติกเกอร์ไลน์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สร้างรายได้โดยไม่ต้องลงทุน คณะผู้จัดทำ นายณัฐนนท์รุ่งวงศ์ นางสาวพิรดาบางสำรวจ นางสาวน้ำหอมกิษริเสรี คณะการจัดการสาขาธุรกิจสร้างสรรค์และเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต